ก็กล่าวสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ห้าครัว Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tom and Jerry วันนี้เราจะมาเล่นเป็น เจอรี่นะครับ ป่วนแมวนะครับ ไม่ใช่เป็น Hunter นะครับ เป็น Survival เล่นเป็นเจอรี่ เจอรี่ที่ผมจะเลือกเล่นก็คือเจอรี่ฟันดาบนะครับ นักฟันดาบ ก็ยังไม่สามารถลงเล่นแรงได้นะครับ จะลงเล่นแค่โหมดคลาสสิกเท่านั้น เนี่ยผมเลือกตัวเจอรี่นักกระบี่นะครับ skill มันกระบี่แอปเปิลโยนลูกแอปเปิลขึ้นข้างบนแล้วก็ฟันฟันฟันแล้วเราจะได้ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นตัวโจมตีแล้วก็แบบฮิวเลือดให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ อ๋อ ผู้เล่นดีเด่นนะผม อ่า ตอนแรกมันจะให้เราส่งหุ่นยนต์หนูนะครับ ไปสำรวจเนย หรือว่านะไปสำรวจที่ต่างๆของห้องต่างๆนะครับ เนี่ย อย่างเช่นผมเอาเนี่ยมาห้องเปียโนอย่างเงี้ย ห้องรับแขก ให้เราสำรวจว่ามันมีเนยอยู่ไหมเนี่ย แล้วมันก็จะหาพื้นที่มันก็จะกินไปเรื่อยๆแบบ ให้มันไม่ล่องหนนะครับ ถ้าเราเจอเนยแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะเก็บใส่ใส่ได้นะครับ แต่ผมเผลอไปใส่นี่ก่อน เค้กก่อนนะครับ แล้วก็ทำสำรวจพื้นที่ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหาขวนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องนี้นะครับ อ่า พอถึงนี้เราก็จะสามารถเลือกเข้าประตูได้ ห้องประตู รับแขก ครัว หรือว่าห้องอื่นๆนะครับ เหมือน เหมือนหน้า หน้าโฮมเมื่อกี้ อ่า ผมเจอเนยผม ผมจะเอาไปใส่รูหนูนะครับ โอ้ยมาถึงแม่แมวก็ จับเพื่อนเรา มาติดจรวดละ อย่างนี้ผู้เล่นดีเด่น ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไปหนีไป โอ้ย เอา หนีไปแต่ขังเพื่อนไว้ข้างในนะครับ โถเพื่อน skill สองของกระบี่นะครับสามารถ สามารถฟันฟันแมวให้ติดสถานะมึนได้นะครับ โอ้โหใครมาวางเศษแก้วไว้นี่เนี่ย โอ้ตอนนี้ตะลุมบอลกันใหญ่เลย เอาปิดปิดประตูโดนตัวเอง เอ้า โอ้ จังหวะนี้เราก็พลาดไปนะครับ โดนมัดแล้ว เพื่อนช่วยด้วย โอ้ยทีมผมยังรักผมอยู่นะครับ ไปนี้โอ้โห ไอ้นี่มันไอ้แมวตัวนี้มันเล็ง เล็งผมตั้งแต่ต้นเลยนี่หว่า ก็เด่นสุดในรอบนี้เฮ้ย ช่วยด้วยเออ หนีก่อน โอ้โหเศษแก้วตามตีนหาขวาเอ้ย ใครเขา มาวางเออเพื่อนเสียสละไปก่อน เดี๋ยวเข้าไปช่วยทีหลัง <laughs> มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ทันแล้วครับเพื่อนเราจากเราไปด้วยดี ไม่เป็นไรเราจะทำหน้าที่ในส่วนของนาย เราจะ ชนะในเกมนี้ให้ได้เอา อยู่ดีๆลูกบอลก็กิ้งมาตีผม เปราะบางอะไรเช่นนี้
Surprise, motherfucker.
ถ้าใครอยากโหลดมาเล่นก็โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ เขียนว่า Tom and Jerry จังหวะนี้แมวไม่อยู่ครับหนูร่าเริง โอ้โหผมตาไม่ดีกับเรื่องพวกนี้จริง เราได้เนยแข็งแล้ว อ้าว ใส่ไม่ได้วะ ต้องขึ้นไปข้างบน เรียกเพื่อนมาช่วยนะครับ โอ้โห ตกน้ำตกน้ำ เดี๋ยวเพื่อนก่อน ถ้าเราดันชีตนี้เสร็จได้เราประตูกำแพงน่าจะเปิดนะโอ้จังหวะนี้ยังไง อือหือ ฟันนกตกปลาไปทีแล้ว รูกำแพงเปิดแล้วไปเพื่อน ไปพังกำแพงนะครับ ถ้าเราดันชีสครบ หมดกี่ก้อนวะ ห้าหกก้อนมั้ง ประตูกำแพงก็จะเปิดให้เราหนีนะครับ แต่เราต้องหาผลไม้ไปทำลายกำแพงก่อน จังหวะนี้ก็เฟี้ยงเข้าหน้าไปทีหนึ่งนะครับ เขาจะสู้ในส่วนของเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เสียสละเพื่อผมนะฮะ ตาย ตาย ยาก ฟันหน้าไปดีดิ โอ้โห ฟันไม่โดนอีก โอ้ย โดนจับ เพื่อนช่วยด้วย โอ้ย ดิ้นให้มันหลุดโลกเลยนะเนี่ย เพื่อนช่วยด้วย โห ปั่นป่วนมากครับจังหวะนี้ เดี๋ยวกินเค้กเพิ่มพลังก่อน เรามันไปที่อื่น เอ้า ประตูเปิดแล้วนี่หว่า จะไปดีทิ้งเพื่อนไว้นี่ดี เฮ้ย เราจะทิ้งมันไม่ได้ ไปดูก่อน โอ้โห ตาผมไม่ดีครับ ชอบเหยียบเศษแก้ว โอ้โห อีกคนไปดีแล้วครับ ไปเพื่อนหนีมา ออกมาให้วิวของมัน โอ้โห ห้าวจังเลย อืม ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามช่องหาขั่วไว้นะครับ บ๊ายบาย